ข้อที่ 2.4 นะครับ อันนี้ก็ เอาคู่นี้ไปด้วยกัน เอาคู่นี้ไปด้วยกันนะครับ 6ac ลบ 2cy อันนี้ดึงเครื่องหมายลบออกก่อน ลบ 3a เมื่อดึงเครื่องหมายลบออกไปแล้วงั้น บวก y ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายไปเป็นลบ y นะครับ เราดึงเครื่องหมายลบไปไว้หน้าวงเล็บแล้วนะครับ บวก y ตรงนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นลบ y นะครับ ระมัดระวังนะการดึงเครื่องหมายลบนะครับ เมื่อพิจารณา ตัวร่วมของตรงนี้ 6 กับ 2 มีตัวร่วมก็คือ 2 แล้วก็มีตัวร่วม c อีกดังนั้น กลุ่มนี้ตัวร่วมของมันคือ 2c 6ac ดึงตัวร่วม 2c ออกก็จะเหลือ 3a ของเดิม หารด้วยตัวร่วมที่ดึงออก 6 ตั้ง 2 หารได้ 3 c ตัด c ก็เหลือ a เนี่ยครับ 2cy ตัดด้วย 2c ก็เหลือ y นะครับ อันนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับตัวร่วมก็คือ 3a ลบ y นะครับ นะดังนั้นดึง 3a ลบ y ออก นะ แต่เด็กๆนึกดีๆก่อนนะครับ ตรงนี้ที่เขียนว่าลบ วงเล็บ 3a ลบ y เนี่ย ความหมายมันก็คือแบบนี้ด้วยนะ ไอ้เครื่องหมายลบที่เห็นเนี่ยมันก็คือลบ1คูณอยู่กับ 3a ลบ y นะ เครื่องหมายลบที่เห็นเนี่ยหมายถึงลบ1คูณอยู่กับ 3a ลบ y ดังนั้นเมื่อเราดึงตัวร่วม 3a ลบ y ออก กลุ่มนี้เหลือ 2c ลบกับ กลุ่มนี้เหลือลบ1นะครับ 2c ลบ1นะคือบางทีถ้าไม่เขียนตรงนี้ให้ดูเนี่ยบางคนจะงงว่าอยู่ๆลบ1มาจากไหน นะก็เลยเขียนลบ1ให้ดูซะ